โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกไอเทมโค้ดนะครับAK มังกรขาวฟรีจำนวนอีก 5 โค้ดนะครับ โอเค ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ รับรองว่ามีโอกาสได้กันแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็มีไอเทมโค้ดนะครับ ที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับ แต่ไม่ใช่ สกินปืน AK มังกรขาวนะครับ แต่ไอเทมโค้ดนี้สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ จะใส่โค้ดนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มาใส่ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับ แต่ผมใส่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับ อันนี้สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับ มันจะหมดวันไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องรีบใส่ด่วนเลยนะครับ โอเค ก็นะครับ คลิปนี้ผมก็มีบัตร True Money ราคา 50 บาทมาแจกกันอีกแล้วนะครับ แต่จะแจกตอนไหนก็รอดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่สนใจเติมเพชรในราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ก็ฟังทางนี้เลยนะครับ อ่ะผมขึ้นรูปให้ด้านข้างเลยนะครับ 40 wallet นะครับ จะได้อยู่ที่ 172 เพชรเลยนะครับ แล้วก็ 110 wallet นะครับ จะได้อยู่ที่ 517 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ 210 wallet นะครับ จะได้อยู่ที่ 1,052 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับ รีบเติมนะครับ การเติมนี้ใช้เพียงแค่ UID ในเกมเท่านั้นในการเติมเข้า ID นะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัย แน่นอนนะครับ โอเค ก็ วิธีการเติมนะครับสำหรับคนที่อยากจะเติมนะครับ เพียงแค่ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ ที่ผมทิ้งให้เป็นลิงก์เฟซผมนะครับ ให้กดเข้ามา แล้วก็ให้กด add เพื่อนเฟซผมก่อนนะครับ ถ้ากด add เพื่อนแล้ว รอสัก 5 วิถึง 10 วินะครับ เดี๋ยวผมก็จะรับเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ให้ถ้าหากมันขึ้นว่าผมรับเพื่อนแล้วให้ทุกคนทักมาบอกว่าผมสนใจเติมเพชรครับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้รายละเอียดเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเติมกันด้วย เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวร้านค้ามืดมาแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะอยู่นะครับสำหรับ สายเติมนะครับ สายเติมให้คุ้มนะครับ เราต้องเติมให้คุ้มนะครับ โอเค ก็มาถึง การแจกไอเทมโค้ดของเราแล้วนะครับ ก็ว่า สกินปืน AK มังกรขาวนะครับ มันถือว่าเป็น rare ที่สุดของสกินปืน AK แล้วนะครับ โอเค ผมก็มีมาแจกแค่ 5 โค้ดเท่านั้นนะครับ ใครพลาดคราวนี้ไปก็โอกาสหน้าก็ยากอยู่นะครับ โอเคก็ ใครที่อยากจะได้นะครับ ก็ฟังกติกาให้ดีเลยนะครับ กติกาก็คือ 1 ให้ทุกคนนะครับ กดติดตามช่องผมนะครับ 2 ให้กดกระดิ่งนะครับ 3 ให้กดไลค์คลิปนี้นะครับ 4 ให้กดแชร์คลิปนี้ ลงหน้าเฟซหรือว่าลงกลุ่มก็ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาลิงก์เฟซของตัวเองนะครับ มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปที่ผมจะได้ง่ายตอนที่ผมจะทักไปนะครับ การสุ่มผมจะใช้ Google สุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็นกลางที่สุดนะครับ ผมจะใช้ Google Random สุ่มนะครับ โอเคก็ ใครที่อยากจะได้นะครับ ก็ขอทำตามกติกาของเราให้ครบด้วยนะครับ ใครที่ทำตามกติกาครบ รับรองว่ามีโอกาสได้กันแน่นอนนะครับ โอเคก็สำหรับบัตร True Money นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่มาก่อนเท่านั้นที่จะได้นะครับ ราคา 50 บาทนะครับ โอเค ก็มันสามารถใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่มาช้าก็อดนะครับ เพราะว่ามีคนเข้ามาพร้อมกันอีกเยอะนะครับ โอเค ใครที่เห็นก่อนก็เอาไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คนที่เคยได้โค้ดไปแล้วนะครับ ผมจะไม่ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองยังไม่เคยได้จากผมนะครับ ผมก็จะคนนั้นก็มีโอกาสได้แน่นอนนะครับ ถ้าหากใครที่ไม่ได้กิจกรรมนี้ก็รอไปกิจกรรมหน้านะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เคยได้แล้วผมก็จะไม่ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เท่านั้นที่ผมจะให้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมทำตามกติกาผมให้ครบด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่ไม่ได้โค้ด AK มังกรขาวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาโค้ดที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟไปเติมกันก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครที่สนใจเติมเพชรก็รีบทักมาด่วนเลยนะครับ แล้วก็ห้ามทักเฟซมาขอโค้ดเด็ดขาดนะครับสำหรับโค้ดเดี๋ยวผมจะทักไปเองนะครับ ถ้าหากใครที่ทักมาขอโค้ดผมขอบล็อกแล้วก็ตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมมาเติมเพชรแล้วก็ร่วมกิจกรรมสุ่มไอเทมโค้ดด้วยนะครับ ผมก็จะมีมาแจกเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค เจอกัน